สวัสดีทุกคน วันนี้จะปาทุกคนมากิ๋นลู่ นี่ ของลำครับ ของลำ วันนี้มากิ๋นลู่ครับ กิ๋นกั๋นตี้นี่ครับ โอ้โห มีดิบกับสุกเนาะ หันคลิปตะคืนแล้วก็อยากครับ มาพอดีครับ จดเลย นี่ นี่ ลู่ดิบกับลู่คั่ว นี่ ผ่อลอ นี่สะใจ๋จ้อนขนาด ผ่อจ้อน อะโธ่ ยัดเข้าปากเลย โคตรลำ โอ้โห กับผักกาด สุดยอด นี่ มันแพครับ มันแพ นี่ มันแพหมูครับ โอ้โห ใส่เลย ตักเข้าไป โอ้โห สุดยอดมาก
คำโตๆ เลยพี่น้อง
ลำ อีกอะ เหมาะขนาด
ตุ๊กแต๊ตุ๊กว่า ตุ๊กอย่างล้ำเหลือ
โห้ย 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 ก็ตึงบ่น้อยซ้ำเนื้อละอาจารย์หมอ เมื่อจะไปเจื้อมันยังเลขดี เลขเด่น เลขเก่ง เลขดัง พ่องก็รับว่าฝันหันว่ามีปู่จารย์มาเล่า พ่องรับฝันหันจ๊างวิ่งเข้าฮูปู ดื้อสองเข้าเก้ามันยังบ่เข้าสัก
มันยุบหันต๋ายอย่างตัดนี่ มันบ่ใจ้ตี้ยุบแล้วนะ
เหมาะขนาด
บางพ่องก็ฝันว่าออก